สวัสดีค่ะวันนี้ก็ผมก็ป้าแนนและก็น้องภีมไงสภารามงานมันโปงโกงเมืองเพชรค่ะวันนี้เธอไปจับของขวัญในโรงเรียนมาค่ะ
แต่คนได้รู้ไหมคะ
มา
ได้เลขที่สิบแปดนะคะ
ได้ของคนที่เลขที่สิบแปดค่ะ
ชื่ออาเนียค่ะอยู่อยู่
อันเนี้ย
ตอนนี้เราทั้งน้องเอ้ยตอนตอนตอนนี้เราทั้งอะ อยู่ปหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ตอนอนุบาลสามอะ เราทั้ง เป็นเพื่อนกับคนนี้ คนนี้ให้รถของขวัญ
อ๋อเธอแก่เลยนะคะแก่เลยค่ะ แก่เลย มาลุ้นกันนะคะว่าข้างในอันนี้จะเป็นอะไรอันนี้น้องก็ยังไม่ได้แกะมาจากโรงเรียนนะคะนี่น้องจะมาแกะให้เพื่อนๆ
ใช่อันนี้เราน้องเราทั้งก็ยังไม่รู้นะคะ
ว่ามันข้างในมันคืออะไรเธอแกะเอากรรไกรขี้ไอ้คาดไปเลยไม่เพื่อ เอาไกรตัดตัดตัดเลยค่ะ
เขียนไม่ได้
ระวังนะคะมันอันตราย
อ๋อ อ๋อตรงนี้
เออฉีกเลย มันอันตรายนะคะตัดก่อน ได้ไหมแล้วมันบาดฉีกเลย ลุ้นไง ให้เพื่อนๆเพื่อนๆลุ้นไงในในในกระดาษของของขวัญยังมีกล้องอีกหนึ่งชั้นไงมันช่วยแกะ
อ้าวมีกล่องอีก กล่องอีก
ชา
เราต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้อุ้ย
เอาเร็วเร็วไง เราต้องมากวาดขยะกันต่อนะคะ มาลุ้นไงมันคืออะไรคะเพื่อนๆเฮ้ยกองซวยว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เจอแล้วแป๊บนึง
เร็ว
โอ้
มันจะหมดเวลาคลิปนะรถ
แป๊บนึง
เออ เออมันคืออะไรเอามาโชว์ก่อนนะ มันคืออันนี้
แต่เรายังไม่เสร็จ
อ่ะนี่มันคืออะไรคะ
ประมาณ
อ่ะมันอ่านก่อนมันคืออะไร
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องแกะก่อน เออได้แล้วได้แล้ว
มันคือ เขียนว่าสเป specially พิเศษ specially for you specially best wish for you หมายความว่าของขวัญชิ้นนี้พิเศษสำหรับคุณไง
รู้แล้ว
สุดแสนพิเศษของขวัญชิ้นนี้คนให้นี่ตั้งใจมา
ของเพื่อนเราถ้าตอนอนุบาลสามไง
เธอได้ของใครนะคะอันนี้เหรออันนี้เหรอ
ใช่บอกว่าเป็นเพื่อนเก่า
อ๋อเพื่อนเพื่อนตั้งแต่อนุบาลไงเพื่อนเก่าเพื่อนแก
ตอนอนุบาลสาม
ฉีกเร็วแล้วเดี๋ยวคลิปปิดเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปปิดจะแหละ เช่เร็วเร็วไง
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ลง YouTube Short ไม่ได้แล้วเนี่ย เลยเวลาเนี่ย
ไม่ต้องลงยูทูบช็อตก็ได้ลงยูทูบปกติก็ได้
ฉีกไปเลยค่ะฉีกไปเลยเสียเวลา
แกะไม่ได้ อันนี้อันนี้ก็แกะได้แล้วโอ้ย
ฉีกเลย
มีอีก
ต้องสวยงาม
ได้แล้วได้แล้วมา
พามบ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 าม ปันทันทราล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 ามมันคืออันนั้นมันคือ
โอ้ยมี
โอ้ยยังมีในกล้องยังมีกล้องสอนอยู่แล้ว
มาเราต้องจะรับตานะ
เหนื่อยจริงๆอ่ะรับตาก่อนอ่ะ ลุนค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะเฮ้ย
ลืมตายัง
เฮ้ยลืมเลย วิ่งมาโอ้ยสวยมาค่ะอันนี้มันคือผ้าขนหนูค่ะหุยอันนี้ผ้าขนหนูนึ่งกับผ้าเช็ดหน้าซองพื้นนะคะ
อุ้ย
โอ้โหเธอดีใจของของขวัญอันน้องอันนี้อันนี้กี่คะแนนคะ
ห้าพอ
ฮะห้าคะแนนเหรอ
ไม่เอา
ห้าคะแนนเองเหรอมันน่ารักนะเว้ย
มันต้องคนแบบเป็นแก้วน้ำมัน
อ๋อมันน่ารักนะเธอให้คะแนนเพื่อนห้าคะแนนเองอ่ะ
ของ แต่แต่แต่อะไรนะ
ข้อ ข้อข้อเป็นเจ็ดได้ไหม
ได้ได้ได้แต่
เออเจ็ดคะแนนละกัน
แต่จริงๆอ่ะเราเรา มันห่อมาตั้งหลายชั้น
เออมันก็สวยนะเอาไปให้ยายดูค่ะโอเคค่ะปิดคลิปก่อนค่ะน้อง
โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนติดตามด้วยนะคะ